ตำรวจเข้าคุมตัวแม่ตั๊กและป๋าเบียร์สอบปากคำข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและผิดพรบคอมพิวเตอร์ แม่ตั๊กหน้าซีดแต่ยืนยันไม่เครียด ส่วนป๋าเบียร์ย้ำผู้เสียหายยังคืนทองได้เหมือนเดิม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่เผยสถานการณ์น้ำปิงเอ่อล้นทั่วเมืองเชียงใหม่และอำเภอสารภี ขยายวงกว้าง แห้งช้า น้ำเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็น เร่งสำรวจเส้นทางระบายน้ำช่วยประชาชน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับพูดยากมีใบสั่งสวแก้หลักเกณฑ์ประชามติใช้เสียงสองชั้น เพราะไม่มีหลักฐาน ยืนยันไม่ทิ้งทหารผ่านศึก เตรียมหาแนวทางเพิ่มเงินผดุงเกียรติ สร้างรายได้มากขึ้น เลขาธิการสมช.มอง การก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถี่ขึ้น อาจเกิดจากช่วงรอยต่อการเปลี่ยนถ่ายผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ ยอมรับเหตุปล้นปืนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา อาจมีคนในชี้เป้า กรมธนารักษ์เปิดผลการจัดเก็บรายได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท สูงสุดเป็นประวัติการณ์ เกิดจากการเพิ่มศักยภาพบริหารจัดการที่ราชพัสดุ และการผลิตเหรียญกษาปณ์